กองเฟืองวัว
ครับสวัสดีอีกครั้งครับ เมื่อกี้มันยังไม่สว่าง ตอนนี้สว่างแล้ว วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวที่ เขื่อนเขาแหลมอีกครั้งหนึ่งเนาะเห็นว่า มาเที่ยวที่เขาแหลมอีกครั้งหนึ่ง น้ำลงหลายครับตอนนี้ เนาะน้ำลงหลายเติบพุ่น ตะกี้อยู่พุ่นเนี่ย ตะกี้ยุ่งเทิงพุ่น ตะกี้ยุ่งเทิง ตอนนี้น้ำมันลง รถลงมาจอดได้ รอเรือมารับกัน น้ำมันยัง เนี่ย เจ้าของแพเพิ่น นี่ครับ รถไถ แอล แพซิ่ง เขื่อนเขาแหลม ตกได้ให้มัน ตกไม่ได้ก็ ไม่มันละ ต้องตกให้ได้ให้มัน รีโว ยกบ่หลายหรอกคันนี้ยกประมาณ4 นิ้ว มีหน้าติดนี่เนี่ย ติดหน้า แล้วใส่อย่างเท่าไหร่265 75มั้งติด น้ำลงหลาย อากาศดี มีหมอกน้ำ ไต่บอกรอแป๊บหนึ่ง เอานี่ละเอานี่ละเอาใกล้ๆนี่ละ เออกูมักนี่ละใกล้ๆนี่ละ
หางที่มาครั้งแรกก็ได้
ก็แพเดิมเลยละออย เออนี่แหละ โอ้เขาสิงโตอีกแล้ว แองหันหน้าหันหลังวะเนี่ย เฮ้ย หันหน้าหันหลังวะมึง <laughs> มาแล้วครับน้าเสือ ปลาตัวแรกครับ
ผมจะจับวัดเลยบอกปล่อยปล่อยอีก
เอา น้าเสือเนาะ ปลาตัวแรกครับ ถือกระชังถือที่ตัก ไม่รู้ปลาอะไรครับ
อยู่ได้นะ
มันขึ้นอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม
ติดคอแล้วนะเบ็ด ไม่พอ ดำ ดำก็ใส่เลย
ไป ทางโน้นเสือลงไปทางโน้น ยังไม่เห็นตัวปลาครับ
จำจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาก่อน จับไปที่ตักยาวๆ
ไป
ใจเย็นอ้อยอ้อยเดี๋ยวพี่ยกเข้า
ตัก ปล่อยไม่ทัน ตักสิตักสิอย่างนี้ต้องตัก
พอ
เจม
เบลอเลย
ครับ
มันหมานขอบคุณค่ะ รอมาครึ่งวันแล้ว
เดี๋ยวไปเหยียบเจ้า เอาขึ้นมาเลย
จะกินเลย
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนพันไม่เป็นไร เอาขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ตัวใหญ่มาก มาแล้วขอบคุณค่ะหมานๆนะคะ
หาตัวกินทีใหญ่จริง
กินทีมันก็ใหญ่
ถูกคู่เว้ย ถูกคู่เว้ย
โดนเบ็ดใหญ่ด้วย
เอาไปอย่างนี้
ไซส์นี่ประมาณสัก น่าจะมี6-7แล้วครับ น่าจะ7ไซส์นี้ใหญ่ครับ
ขอไอ้เบ็ดไอ้ยีนี่เหรอที่ของผมวะ
เออ
เอามานี้ก่อน
เอาไปเอาถือไว้อย่างนี้ก่อน
ยกมานี้ก่อน ไซส์ในน่าจะ
4 ครึ่ง
5 โลได้แล้วครับ
5โล
นั่นครับ
เอาเดี๋ยว เอาดีๆลูกติดตามันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เสือมาทำเองหนูวางนั่นแหละเสือมา ยกก่อนเนี่ย ปลาตัวแรกครับ
อืมตามันรีบดีจัง
นาเสือครับ โอ้โหสุดยอดครับ กำลังจับกล้องมาถ่ายพอดี เอาละครับเซียนอ้อยรอมาทั้งวัน ระวังเหยียบเสือเหยียบไม่
โอ้ยตะเพียนก็
เอาตรงกลาง
น้ำอยู่
ใจเย็น
เอาแล้ว
เอาไม่ออก อันนี้เอาจับกล้องนะ อันนี้ ให้เยอะเท่าไหร่แล้วเข้าคอ ลูกปากกา เต็มปากเต็มคำ ลูกมาแล้ว รอแม่ รอแม่
ต่ำเลย
กลับแล้ว
ต่ำเลย
ถึงไหม
ใหญ่ซะด้วย ใหญ่ซะด้วย
โดนต่อ
เห็นพี่ไม่ได้มาทางนี้เลย ติดอ่ะ
มันโดนอะไรไม่รู้ เนี่ยเสือลองเยอะเลย
มาแล้ว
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 หลุดแล้วอ่ะ
เออ
ขนาดผมจับแป๊บเดียวยังติดต่อ
มาอีกแล้วครับ ทนายเสือ
ปนิน
ปลา
ปนินครับ
ไม่รู้นะ
มางี้
แล้วเป็นปลานิลนะคะ2 โลนะคะ
เปลี่ยนเด้อ ทนายเสือครับทนายเสือ เออนะมึงตักปลาให้มันลากปีเดี๋ยวกูจะจัดการเองครับ ปลามึงน้ำตาตัวเล็ก
ตอนแรกนะมันติดต่อแล้วแหละ
ปลาอะไร
จะโดตัวเลื่อน
เหลือพี่โดแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยสิ ที่มันกึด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 น่ะ
เอา
อุ้ย
เออพอดีเลย
พอดี
โอ้หลุดพอดีเลยปลา
เอาที่อะไรจะดูแค่
ว้า โอ้
ขาดพอดีเลย
เมื่อเช้านี่แหละมึง
ขาดพอดีเลยนู่นลูกปลา
ลูกปลากระเด็นเลยอ่ะ อ๋อเถอะ
มันติดตั้งนานแล้วเสือ
ไม่ใช่
ไม่มันกลืนไงพี่
มันเพิ่งกิน
ไม่ใช่ลูกปลามันติดนานแล้ว
เออนั่นนะ
ลูกปลามันติดนานแล้วที่ไอออยดึงมันกึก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 
ที่
เออผมก็ว่าเอ้ยต่อวะ
ไม่ใช่ ที่ผมไปยืนตอนแรกไงที่ผมบอก
ปลาอะไรครับนะ
ปลาโด
ปลาโด โอเค
เฮ็ดส้มเฮ็ดส้ม
เห็ดส้ม
สมปะโด
โอ้ย
ขาดพอดีครับแนวมาดูดิ
ขาดพอดี เนี่ย
นี่แหละตัวกวนนี่แหละ
ขาดพอดีครับมาถึงขาดพอดีเลย
เมื่อเช้าเนี่ยก็อย่างเงี้ย
ลูกปลาเนี่ยลูกปลาลูกปลา
โน่นโน่นไปโน่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
อันนี้ก็ต้องใส่อยู่มั้งนะ
โอ้ เฮ้ยแม่งปลาชะโดแดกเลยตอนเนี้ย
ลูกปลาลอยกระเด็นเลยครับโอ้โห
ให้ปลาชะโดงับมันไปเลยอย่างเงี้ย
แม่งคายเลยรีบคายเลย
ไม่ปล่อยเออ อุ้ยนิ่งเลยมึง หมดเลยเหรอขึ้นบกแล้วอ่ะฮะ ว้า
อย่านะหมวยกัดมือนะหมวย
อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวกลัวมันออกอ่ะ
ติดยาหนูอ่ะ ขึ้นมาดูดิ
จับเลย
ไปสาวมาเผื่อไอ้โดมงับ ติดแล้ว ติดต่อ
อ๋อ
มึงไม่ต้องตีกายก็บอกแล้วมึง
ใหญ่มากเป็น10
ปลาอะไรไม่รู้ปลาขาวครับไม่ใช่ปลาจะโด
แม่งปากมันอ้ามาเหมือน
พูดซะตกใจเลยโอ้โห
เออ คิดว่าไอ้เขา ดีใจหมด
เดี๋ยวกูก็ตกใจด้วยแม่งหล่นเข้าไปในกระชังพอดี
ไปก็จะหัวลำบากแล้วนะคะ
อะไรเป็นเลือดอะไรมา โดน รอด
ไม่รอด
ไม่รอดไม่มีอะไรแช่ครับ ไม่บอกไม่ใส่อะ
เออ
ลองใส่ดู
ถูกเลยเสือ
เอาลงไปไม่ใช่ลูกปลาแล้วปวด
พักตรงไหนอะ เออ แต่มันไม่กินแล้วมันแย่
ลองผูกไว้เหรอ
ถูกไหมอะเสือ เออ
เอาเชือกผูกปากกันนะ
เออเชือกไหม
เราเคยใส่กระชังแล้วมันก็ตาย
เออผูกไว้เลย
ลองล่ามมันดูเอาล่ามเลย
เชือก
ฝัน
โอ้โห
โอ้โหเชือกขนาดเนี้ยถ้าขาดกูให้10 บาท
ลายก็ไม่มีน้ำแข็งแช่มัน
แข็งไว้ให้ เอา
ไอ้นี่มั้ง
สิ
ลม
ใช่
เนี่ย
โอ้ไม่ใช่ เพราะเอ็นกระดูกไม่
เร็ว เร็ว ไม่รู้มัน รู้ไหมล่ะ
เว้ยสู้เว้ย
เป็ดตัวใหญ่เยอะ
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ไซส์มีไซส์
ใหญ่เว้ย
เหลือครับลูกชาย
โอ้ย ใจหมด ตัว เอ้า
โดด
เออ มันปล่อยเบรกได้อีก
โอ้ยขาด ชะโดเหรอมั้ง
ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวพี่เต๋
โอ้มารยาทดีแต่ว่าเขาของน้ำไปตด
กูยานมึงไปเจอเบ็ดกูอะ ขี่บอกเลย อ่ะว่าแล้ว ย่ามันไปเจอเบ็ดกูขี่บอกกูเดี๋ยวกูว่าแล้วตุ้มพาเลย เลยนะตัวใหญ่วะ
ใส่ไม่ใส่
ไซส์ไซส์
กินคันเล็กครับ
เอาเบา
โอ้ยมาม่วนหน้าห้านได้เรื่องได้ราวเนาะนะเนี่ย
อยู่นั่นละอยู่นั่นทางมันนะ
ไปใส่กระถือแต่เขาตี
มันอยู่เนิน อ๋ออยู่
เบาเบา
อ๋ออยู่เนิน
เอาเม็ด
คันเล็กมากเลยครับ มาทางนี้ละ ปากกาครับ ปากกาครับ หัวแล้ว
ร้อน
ทางนี้ทางนี้มาอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางคันเบสเนี่ย ใจเย็น อ้อมมาทีละขั้น อ้อมมา
นี่แหละตรงนี้นั่นแหละรูนี่แหละ
อ้อมมาทางไอ้คนจับคนนึงดิ ไม่ใช่
ไปรอรับฝั่งนู้นไป
อ้อมยกหัวข้าม ข้ามมา ข้ามมาทางเบส เบสอยู่ข้างล่างเบสอยู่ข้างล่างเบสไม่ต้องเบสอยู่เฉย อ่ะ
จะไปหลายไกล
ไม่รู้อ่ะ
ยกไม่ได้
กระตุกแล้วเนี่ย ไปครับสายสองครับ สายสวยกำลังเล่น เบ็ดมันคันเล็กครับ จะตกปลานิล ว่าแล้วกูขี่บออกว่าขามเอ้ย
เอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาตกปลาอยู่เขื่อนเขาแหลม คือเก่าแล้วครับ ก่อนสงกรานต์ หยุด7 มื้อ มื้ออื่นก็สิได้กลับละ ปลาบ่ค่อยกินปานใดหรอก
เนี่ย
ปลานานี่มันกินยาก
หมดละ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
เมื่อวานก็กินหาโตปลากา กินหาโตได้3โตบ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่พอโตใหญ่ มื้อนี้ก็กินหลายโตอยู่หลุดไปหลาย มื้อที่สองก็กินหลายโตเติบอยู่หลุดไปหลาย อ่อนนะครับ <laughs> คนอ่อนทั้งคน ตายหัวแงกๆ เขาเอาขึ้นได้ เจ้าของเอาขึ้นบ่ได้ บรรยากาศดีดี สงสัยฝนสิตก ลมก็แฮงเติบอยู่ โอ้ย ลมเย็นสบายดี สงกรานต์ผู้ใดเมือบ้านก็เดินทางปลอดภัย รักษาสุขภาพ กินเหล้าก็นอนกินอยู่เฮือนคนเดียว อย่าไปใกล้คนอื่น คันผู้ใดเมือบ้าน นั่งกินอยู่เฮือนคนเดียวล่ะ คันย้านติดโรค
ถ้าเขามากินนำเด้
ถ้าเขามานั่งกินนำก็แบ่งใส่ ซื้อมาขวดไผขวดมันตั๊วเนาะ เออ ยกขวดไผขวดมันกินเบียร์ กินเหล้าก็ยกขวดไผขวดมัน ย้านโรคย้านภัยเนาะ เดินทางปลอดภัยมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเมือบ้าน ผู้ใดไปเที่ยวไสไปไสก็เที่ยวให้สนุก แต่ว่าผู้ข้าก็มาแต่เขื่อนเขาแหลมนี่แหละ แนวมักเนาะ คือเก่าล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ บรรยากาศดี ลมเย็นสบาย ตอนนี้ยังบ่ได้ตีเบ็ดตอนนี้ ลมมันแฮงตีบ่ได้ ลมแฮงครับ มาจักคนน่ะ
พวกเรา
สอง เออ หากินหลายตัวได้สองตัว
ผม 100% อยู่ ผม 100% อยู่
มีแต่จ้องเบ็ดสิเอาเบ็ดคนอื่นเขา
100% อยู่
เบ็ดเจ้าของมากิน จ้องแต่เบ็ดคนอื่นเขา ม่วนแฮง ว้าย เสียงฟ้าฮ้องแล้วเด้อ ย้านแล้ว ไปก่อนเด้อ ฟ้าฮ้องแล้วย้าน บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ลมก็ดี คลื่นวันทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยกลางคืน บ่แห้งทำนี่เด้ ต้องทะเลอันดามันคลื่นจังซี่ บรรยากาศกำลังดี ตอนจัก 5 โมงแลงนี่แหละ บรรยากาศดีกำลังสิได้ตกปลา โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขึ้นมา ปลากำลังสิเข้า กำลังสินั่งตกเบ็ดสบาย เย็นๆ นู่นน่ะ เดี๋ยว อะไร เอาอะไร เหรอ หมดแล้วเหรอ โอ้ย บรรยากาศดีครับ ร่มเย็นดีนะ มากันสี่คน เขาสิงโตเช่นเคยครับ พู้น เห็นบ่ล่ะ เขาสิงโตเช่นเคยแล้วครับ มาอีกแล้ว มาเยี่ยมสิงโตอีกแล้ว อยู่ทางใดสิงโต เขาสิงโตเช่นเคย พู้นน่ะ สิงโตอีกแล้ว มาหา มาเยี่ยมเขาสิงโตอีกแล้ว มาเที่ยวเขาสิงโตบ่เคยผิดหวัง มีทั้งลม ทั้งฟ้า ทั้งฝน ตอน 5 โมงนี่ก็คงสิตีเบ็ดบ่ได้ดอก กำลังสิได้บรรยากาศแล้ว แต่ว่าปลาหน้านี่มันก็กินยากแน่อยู่ ปลามันขึ้นห้วยเบิด อยู่นำห้วยนำคลองทางไหนบ่ บ่ออกมาปลาหน้านี่ ปลาหน้านี่มันกินยาก แต่พอกิน กินบ่ดีปานใดปลาหน้านี่ก็สู้พุ้นละ น้ำขึ้นเต็มที่หรือว่าน้ำนิ่งน่ะ ปลากินดี ละ ล่มเซาพุ่นละสงสัยสิมืดพอดีล่มเศร้า แค่นี้ก่อนเด้อบ๊ายบายฝนสิตก